ก็สวัสดีนะครับ อยู่ช่อง สนิ๊กเกอร์ฟิชชิ่ง กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาน้าๆมาฝึกตีรอกเบท คาสติ้ง กันนะครับ เขามาถามว่ามันใช้ยังไงมันตียังไงกลัวห่วงว่าจะไปตีแล้วฟู่นะครับ คลิปนี้มีวิธีแนะนำการตีรอกเบท คาสติ้ง หรือรอกหยดน้ำแบบไม่ฟู่กันนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักชุดอุปกรณ์ของเรากันก่อนนะครับ อย่างคนที่ตี spin เป็นอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่ คนที่ยังไม่เป็นเลยเนี่ย ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างนะครับรอกเบสนะครับ ก็ ง่ายๆเลย ตัวกด spool ตัวนี้พอกดปุ๊บมันจะฟรีออก พอเราหมุนมือหมุนปุ๊บมันก็จะล็อกกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวปรับคอน spool นี่ไอตัวนี้แหละที่เป็นปัญหาเลย อันนี้ตอนแรกนิกปรับมาแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้นิกจะตั้งให้นาๆดูนะครับ ว่าเขาตั้งกันยังไง เนี่ยมันถอดได้ พอถอดคอน spool ออกเสร็จปุ๊บคราวนี้มันจะ หลวมเลย อ่าเราใส่มันกลับเข้าไป วิธีปรับ อ่ะของนี้นี่จะรื้อคืออันนี้คือ เรา เริ่มใหม่หมดเลย เห็นไหมคือมันไม่พอดีอะไรมันไม่พอดีหมดเลย มันตีอย่างเงี้ยตอนนี้ฟู่แน่นอน ครับ วิธีปรับคอน spool ของนิกก็คือนิกจะหมุนเข้าไปครับ แล้วก็โยกดู มันจะดังกึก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 เนี่ย นี่ก็จะพยายามหมุนหมุนหมุนเข้าไปเรื่อยๆ จนกว่า อาการลุนของ spool นะครับ ที่เขาเรียกว่าอาการลุนมันจะหายไป หรือมันจะขยับได้น้อยสุด อันนี้คือ ส่วนตัวของนิกนะ ที่ว่านิกใช้ก็จะประมาณนี้เนี่ยมันปรับไม่ค่อยขยับแล้ว คราวนี้ พอปรับไม่ค่อยขยับเสร็จปุ๊บให้เราลองอย่าเพิ่งตีนะ ให้ลองวาดแขนดูก่อน อ่ามันตีออกได้ แต่มันฟู่เห็นไหม มันฟู่ นี่คือ spool มันไหลออกมากเกินไป เห็นไหมครับ เนี่ย คราวนี้มันจะมาเกี่ยว เกี่ยวพันกับหน่วง ไอตัวนี้เขาเรียกว่าหน่วง เห็นไหม อย่างอย่างนี้กะตีตีรอกตัวเนี้ย ประจำนี่ก็จะจำได้ว่า หน่วงของนิกใช้อยู่ประมาณไหนนะ อย่าง เราลองบิดเข้าไปให้มันสุดก่อน เมื่อกี้เราวาดแขนออกไปแล้วมันมันฟู่ใช่ไหม ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งตี ทำไมถึงอย่าเพิ่งตี เพราะตีฟู่แน่นอนฮะ ก็ลองวาดแขนดูก่อน ให้มันออกไปก่อน นะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว พอเราบิดบิดหน่วงนี่จะบิดเข้าไปสุดเลย ขั้นตอนแรกๆนะ คือเขาบอกไว้ก่อนว่า นิกอะไม่เคยได้หาข้อมูลอะไรเลย ไม่เคยได้หาข้อมูลในการหัดตีเบสเลย นิกมาลองด้วยตัวของนิกเองเลย เพราะว่า ตอนนั้นน่ะนิกซื้อรอกซื้อคันมาละ แต่ยังตีไม่เป็น นิกก็เลยมาลองหัดวาดแขนดูก่อน เมื่อกี้วาดไปแล้วมันฟู่ใช่ไหม อ่ะ คราวนี้เริ่มไม่ฟู่ละ เห็นไหม เห็นมันเริ่มไม่ฟู่แล้วใช่ไหม แต่ยัง ยังนะครับ เพราะว่าแขนเสร็จปุ๊บคราวนี้ลองลองตีให้มันไกลกว่าเดิม จับสองมือลองหวดออกไป อ่ะมันตีได้มันไม่ฟู่ใช่ไหม เห็นไหมฮะ มันไม่ฟู่ฮะ คราวเนี้ยเราจำไว้ว่าเราใช้หน่วงนี้ อ่ะเราใช้อยู่ประมาณเลยเบอร์เก้ามานิดนึงอย่าง อันนี้คือพยายามอธิบายให้นะๆเข้าใจง่ายๆนะครับ เพื่อ ไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป พอเราวาดแขนแล้วมันออกเสร็จ คราวนี้เราลองหัดสะบัดข้อดูครับ อ่ะ ปึ๊บ ได้ อ่ะ ตีได้แล้ว พอลองหัดสะบัดข้อได้ ได้เสร็จ คราวนี้เราเริ่ม อยากจะทำระยะ พอเราอยากจะทำระยะ ให้เราลองหวดลงไปเลย ทั้งแขนทั้งข้อลองส่งไป นี่ อันนี้ฟู่ เห็นไหมวิธีแก้ฟู่มันไม่ได้ยากฮะ ดึงมันออก ดึงออกนิดนึงถอยหลังมาดึงออกนิดนึงแล้วก็ค่อยๆไล่มันออก นี่มันติดอันไหนแล้วก็ดึงมันนั้นน่ะ เนี่ยสางๆมันหน่อยค่อยๆดึงเบาๆอย่านะครับอย่าเลยข้อห้ามเลยอย่าดึงแรงๆพอดึงแรงเสร็จปุ๊บมันเข้าปม พอมันเข้าปมมันแก้ยากมากฮะ เราค่อยๆดึงสางมันออก เบสฟู่มันเป็นเรื่องธรรมดาฮะเรื่องปกติฮะ แต่ข้อดีของเขาก็คือตีไว ตีไวตีไกล ทำจังหวะเร็ว เนี่ยที่ นะเขาชอบใช้กันก็โดยส่วนตัวของผมก็ประมาณนี้ ข้อดีของเขานะ อ่าเมื่อกี้มันฟู่ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขยับหน่วงเข้ามาอีก จะปิดเข้ามาหน่อย ค่อยปรับ หวดมันออกไป เนี่ยเห็นไหมเห็นระยะไหมลองดูที่ระยะที่นิกตี มันเริ่มไกลขึ้นใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ฟู่คราวนี้เราลองฝึกไปเรื่อยๆฮะ ลองฝึกไปเรื่อยๆ ฝึก เน้นที่ระยะเอา เห็นไหมมันตีได้แล้ว ถ้าถ้าเกิดว่ามันเป็นหมายโล่งๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับเวลาเราตีถ้ามันจะไม่ค่อยฟู่เหตุผลเหตุผลหนึ่งที่ว่านิกเจอมากับตัวเลยนะ คือเวลาเราตีออกไป แล้วเราไปติดสวะติดกิ่งไม้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราดึง พอดึงเสร็จปุ๊บ นี่ อ่านิกดึงให้ดู ตรงเนี้ย สายมันเข้าไปแล้ว เข้าไปลึกแล้วเวลาเราตีออกไปพอเราตีออกไปเนี่ยมันสะดุดครับสะดุดแล้วสปูลมันวิ่งกลับหลังฮะ มันจะเกิดอาการฟู่ขึ้นมาอีกเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่คือมันมันดึงไม่ออกนะเพราะว่าสายมันเข้าไปเข้าร่องไป อ่า มันจะทำให้ฟู่ฮะ วิธีแก้ง่ายๆครับ ถ้าเราตีไปแล้วเราไปดึงเราไปดึงตอหรือว่าดึงอะไรเนี่ย ให้เราเคลียร์สายใน spool เราออกก่อน พอเคลียร์สายใน spool เราเสร็จปุ๊บไม่ต้องใจร้อนฮะใจเย็นๆฮะค่อยๆ ฝึกตีเบสไม่ได้ยากอย่างที่คิดฮะ ใครๆก็ตีได้ครับ แค่มีเวลาลองลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้าๆนะครับ ถ้าเกิดว่า เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือ ยังไงดีอะ คือเอาง่ายๆมันมีประโยชน์กันนะ ก็รบกวนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Sneaker Fishing Thailand ด้วยนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกัน โอเคไป ครับ คราวนี้จะมาบอกสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องเตรียมที่จะออกไปตกเหยื่อปลอมนะครับ หรือไปตีปลาช่อนเนี่ย เราควรเตรียมอะไรไปบ้าง อย่างแรกก็คือเสื้อแขนยาวนะครับ ควรมีหมวกควรมี แล้วก็น้ำดื่มมีติดไปดีแน่นอนฮะ แล้วก็ถุงมือถุงมือนี่นี่เห็นว่า ตอนแรกอะคิดว่าเขาใส่เพื่อเท่ๆกัน แต่จริง ๆ แล้วพอลองใส่ด้วยตัวเองเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างครับ คืออย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าคันเบ็ดที่ว่าทำออกมายัง ไม่ค่อยดีมากหรือว่าเก็บเหลี่ยม พวกคันไม่ค่อยดีเนี่ย เวลาเราเราตีไปเรื่อยๆอ่ะ มือเรามันจะ เสียดสีฮะแล้วมันจะเกิดอาการพอง พองขึ้นมานะครับ เนี่ยก็เป็น ช่วย save ได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ อีกข้อหนึ่งเลยคือเวลาเราจับปลา เวลาเรา มันติดปลาสมมุติว่าเราไม่ได้เตรียม gripper ไป เราสามารถใช้เนี่ย ม้วนสาย พี อี ได้ สาย พี อี หรือสาย เอ็น ได้ไม่บาดมือนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ gripper หรือคีม อันเนี้ยเอาไว้สำหรับเวลาฉุกเฉินเวลาเราไปยืนอยู่ในน้ำหรือว่าที่เราไม่สะดวกที่จะจับปลา เราจะใช้ gripper จับแทน มันจะง่ายครับ แล้วปลาปลาที่เราได้เนี่ย มันจะโอกาสน้อยที่มันจะหลุดไป นะ ถ้ามันเข้า gripper เข้าปากเมื่อไหร่ปุ๊บ คือตัวนั้นน่ะเสร็จแล้วละ อะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อส่วน กางเกงก็เป็นกางเกงที่เบาๆสบายๆนะครับ สามารถแบบเปียกน้ำและแห้งไวอะไรอย่างนี้ แต่ตัวนี้นี่ใช้แบบลุยๆ แล้วก็รองเท้ารองเท้านี่แนะนำให้เป็นรองเท้าบูทนะครับ เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษนะฮะเวลาเราเดินตามป่าเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามีงูมีตะขาบมีแมงป่องอะไรอยู่ตรงไหนอะเราก็ควรจะป้องกันตัวเองไว้นะครับเผื่อว่าเราออกไปตีคนเดียวเนี่ยเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างลำบาก เพราะเราเวลาเราตีปลาช่อนเนี่ยเราต้องเข้าปงเข้าป่าอะไรไปอย่างนี้เนาะ สวัสดีครับพบกับช่อง สนิ๊กเกอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ กันอีกแล้วนะครับในวันนี้ก็ เราจะมาตกปลาช่อนกันนะครับ ก็มี น้าอาร์ม อาร์มสนับสนุนเอกบ ทรงโจรมาให้ครับ ก็เลย ลองมาตกปลาช่อนดูตอนนี้ฤดูน้ำน้ำท่วมอะ สายนี้มันจะตียากหน่อยนะ คือตีแล้วต้อง หมุนช้าๆ ค่อยๆเคาะ ให้มันวิ่งผ่านหญ้าให้ได้ จะให้ดีนี่หาทางให้สายลง มันจะไม่ค่อยติด เอาเร็ว เอาแล้วเอาแล้วส่งโจร โอนไหวไหมส่งโจร โดนครับโดน ส่งโจรนะครับ อ่า เดี๋ยวจะหาว่าโม้ฮะ นี่ เต็มคอเต็มคอ กัดนะกัดนะเมื่อกี้กัดนะ กัดแต่กัดไม่โดนฮะ เอาละครับของโจร เอ หนึ่ง ครับ อืม ครับ ลงคอฮะ เต็มปาก ของดีครับของดี ก็จบไปนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับตีปลาช่อนนะฮะมันไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไร นะครับแค่ ตีแม่นๆเล็งให้ตรงจุดนะครับ สางสายนี่ไม่ต้องใจร้อนฮะค่อยๆฮะถ้าเป็นหมายลกๆนี่ค่อยๆเลยถ้าเป็นกบยางนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับช่อง Sneaker Fishing Thailand นะครับหากน้าๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับน้าๆนะครับ ก็ รอชมต่อไปนะครับว่าตอนต่อไปผมจะไปที่ไหน ก็กบก็คงจะพักแค่ตอนเดียวนะครับเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาเดินตกเท่าไหร่ เนาะ โอเคครับบ๊ายบาย ถึงเวลาอันสมควรแล้ว